โจทย์ถามว่าจำนวนคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มของอสมการนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ งั้นน้องมาแก้อสมการนี้กันนะครับ ในการแก้สมการหรือว่าอสมการนะครับน้อง ถ้าเกิดน้องเห็นตัวแปรเนี่ยอยู่ที่ตัวส่วน หรือว่าถ้าเกิดเห็นตัวแปรเนี่ยอยู่ภายในเครื่องหมายถอดรูทให้น้องเขียนเงื่อนไขของตัวแปรซะก่อนนะครับ เช่นตรงนี้ส่วนต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้น x ก็ต้องไม่เท่ากับ0นะครับ เงื่อนไขของตัวแปรสำคัญนะครับน้อง และอสมการนี้นะครับน้อง น้องสามารถเขียนแยกออกมาได้เป็น x กำลังสองลบ6ส่วนด้วย x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ5และ x กำลังสองลบ6ส่วนด้วย x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ1โดยที่น้องต้องรู้นะครับว่าเชื่อมด้วยและเนี่ยก็คือ intersect งั้นน้องมาแก้อสมการนี้กันก่อนนะครับ พี่ถามน้องนะครับว่าพี่นำ x เนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของอสมการเพื่อให้ x ตัด x ได้ไหมครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับ เพราะน้องไม่รู้ว่า x ที่นำมาคูณทั้งสองข้างของอสมการเนี่ย x ตัวนี้จะเป็นค่าบวกหรือว่าค่าลบ ซึ่งถ้าเกิด x เป็นค่าบวกเนี่ยเครื่องหมายของอสมการจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิด x เป็นค่าลบ เครื่องหมายของอสมการต้องกลับข้างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องนำ x กำลังสองมาคูณทั้งสองข้างของอสมการ x กำลังสองเนี่ยไม่เป็นค่าลบนะครับ ดังนั้นเครื่องหมายอสมการตรงนี้ก็ต้องเหมือนเดิม แน่นอนนะครับ น้องจึงสามารถนำ x กำลังสองเนี่ยเข้ามาคูณทั้งสองข้างของอสมการได้นะครับ x กำลังสองคูณลบ5ได้ลบ5 x กำลังสองเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับเหมือนเดิม x กำลังสองคูณฝั่งนี้ x ตัด x กำลังสองได้ ก็จะเหลือ x เดียวนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้ x กำลังสองลบ6คูณกับ x น้องก็จะเขียนใหม่ได้เป็นลบ 5x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับนำ x เข้ามาแจกแจงเลยครับ จะได้เป็น x กำลังสามลบ 6x และหลักในการแก้อสมการพหุนามนะครับน้อง ก็คือให้น้องย้ายให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์โดยที่สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก ดังนั้นเราจะย้ายลบ 5x กำลังสองเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้นะครับ น้องจะได้เป็น0น้อยกว่าเท่ากับ x กำลังสามจากลบ 5x กำลังสองก็จะกลายเป็นบวก 5x กำลังสองลบ 6x ขั้นต่อมานะครับ ก็คือน้องดูว่ามันมีตัวร่วมอะไรไหม ถ้าเกิดมีเนี่ยก็ดึงออกมาเลย ซึ่งน้องก็เห็นได้ว่ามันมี x เป็นตัวร่วมนะครับ ดังนั้นก็ดึง x ออกมาเลย จะได้เป็น x คูณกับวงเล็บ จาก x กำลัง3ก็กลายเป็น x กำลัง2จาก 5x กำลัง2ก็จะกลายเป็นบวก 5x จากลบ 6x ก็จะกลายเป็นลบ6มากกว่าเท่ากับ0ทีนี้น้องก็แยก factor ตรงนี้ต่อเลยครับ x กำลัง2แยกได้2วงเล็บ หน้าคูณหน้าได้หน้า ตรงนี้ก็จะได้ x กับ x หลังคูณหลังได้หลัง ตรงนี้ก็จะได้บวก6ลบ1บวก6คูณลบ1ได้ลบ6ใกล้คูณใกล้ได้ 6x ไกลคูณไกลได้ลบ x 6x บวกกับลบ x ได้บวก 5x ดังนั้นเราก็แยก factor กันถูกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาน้องก็เขียนเส้นจำนวนเลยครับลบ6 0 1ใส่เครื่องหมายบวก ลบ บวก ลบ สลับกันจากขวาไปซ้ายนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับจุดทึบ และพหุนามนี้มีค่ามากกว่าเท่ากับ0น้องก็เอาช่วงบวกนะครับ